รอนำไป ไม่เป็นไรครับยังเห็นอยู่นะครับจุดปล่อยต้องจ้องตาดีๆ
เที่ยวนี้ จะเป็นการพาย น้ำสามเที่ยวที่สาม
น้ำสามครับ
เพราะว่าต่างคนต่างแพ้ต่างคน ต่างชนะด้วยกันมาคนละหนึ่งเที่ยว
เราจะกวดน้ำให้คุณคนละเที่ยวไปแล้ว เที่ยวนี้ใครจะกินแบบใสๆครับ
ถ้าใครชนะขึ้นประเภทกอ
อ่าฮะ
ใครแพ้ลงกอสอง แต่ถ้าระฆังแปดอภิชาติฟาร์มทำได้ รับอีกห้าหมื่นบาทเป็นหนึ่งแสนบาท
คาถาชินบัญชรจะออกฤทธิ์หรือไม่ ระฆังแปดระ ระฆังโคสิ
ออกไป
เอาละเว้ยพระดังสมเด็จวัดระฆังก็ต้องระฆังเรือระฆังแปดเรือระฆังแปดอยู่ในร่องน้ำแดงเอาละเว้ยอภิชาติฟาร์มนั่นหมายถึงว่าเสียยูเสียยูทรันยูอ่อนใจเอื้อเจ้าของฟาร์มโน่นเมืองแปดริ้วฉะเชิงเทราให้การสนับสนุนเรือพระครูต้นพระครูต้นนี่คนพิจิตรนะครับพี่น้องชาวอำเภอหนองแก่นลอนแต่ว่าเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณยนตานวัดบางกุฎีทองเดิมหรือว่าปัจจุบันก็อยู่ที่วัดชินวรารามตอนนี้ระฆังแปดได้สายน้ำดีกว่าพรพระแก้วกบแปรหลวงพ่อเจ้าอาวาสเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีก็เป็นคนพิจิตรนี่ทว่าพระสองลูกนี่เป็นคนพิจิตรครับบ้านเกิดคนพิจิตรด้วยกันทั้งคู่พรพระแก้วไล่ขยี้และสาวน้อยอยู่ที่บนพรพระแก้วไล่ขยี้มาระฆังแปดระฆังแปดเอาเลยเว้ยได้สายน้ำดีต้องหนีให้พ้น
หนีพ้นไม่พ้นไม่รู้ดูด้วยสายตาหัวเรือยังเสมอกันอยู่ใครเข้าโค้งไหนสไลด์โค้งก่อนนั่นก็คือร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงระฆังแปดอภิชาติฟาร์มเสียอยู่แปดริ้วพระครูต้นให้การสนับสนุนอัดฉีดอัดฉีดเที่ยวนี้ทำได้รับหนึ่งแสนพอเที่ยวที่แล้วรับไปแล้วห้าหมื่นเที่ยวนี้ถ้าทำได้รับอีกห้าหมื่นรวมกันหนึ่งแสนเที่ยวนี้บอลพระแก้วแอนพาราดอกแอนพาราดอกไล่ก่อนคอตามทันหรือไม่ทัน
หรือไม่ทันทันไม่ทันเอาเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงรับไปแล้วแต่โลโก้ห้าหมื่นแก้เที่ยวนี้เที่ยวนี้ทำได้ก็ไม่มีปัญหาครับรับไปหนึ่งแสนรับไปหนึ่งแสนเพราะว่าขึ้นไปเล่นประเภทกอขึ้นไปเล่นประเภทกออยู่ที่ว่าพอพระแก้วพอพระแก้วเบียดแล้ว
เอาแล้วครับร้อยเมตรสุดท้ายไม่มีอะไรไม่มีอะไรต่อกรกันเรือวัดเจอเรือวัดเรือวัดเจอเรือวัดร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงต้องระฆังแบบนี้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 โอ้